อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับอัปเดตนะคะ แล้วเรามาลองวิเคราะห์กันดูจากที่ทางเกมนะคะ มีการอธิบายสำหรับตัวคุกกี้ตัวใหม่เนาะเผื่อใครนะที่ดู teaser กันไปแล้วเนาะก็น่าสนใจนะคะในส่วนของ skill เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยเนาะว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไป recap skill กันนะคะ โอเคค่ะ อัปเดตหลักนะคะ มีศึกผนึกกำลังหุบเขาเม็ดทรายนะคะ ก็น่าจะเป็น feel สไตล์ที่ต่อสู้กับบอสเนาะ แล้วก็ทำแต้มนะคะต่างๆเนาะให้มันถึงนะคะ นี่สู้กับบอสให้ถึงระดับที่ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นการเคลียร์บอสเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะได้รับรางวัลนะคะ จากการทำ damage ที่สูงนั่นเองทุกคน นี่ผนึกกำลังจะปรากฏขึ้นนะคะ เมื่อเล่นคอนเทนต์การสำรวจโลกนะคะต่างๆ อืมแสดงว่าลักษณะมันก็จะใกล้เคียงกับตัวน้องหมึกนะคะ ที่จะมีกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่ว่าเป็นลงด่านต่างๆ แล้วก็จะมีหมึกโผล่มานะคะ นี่บอสหนอนทรายตัวยักษ์ใหญ่นะคะทุกคน นี่สามารถเล่นนะคะในโหมดความเร็ว ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า ได้เลยนะคะ นี่มีเติมตั๋วเนาะทุกคนรางวัลต่างๆนะคะ ซึ่งอ่าน่าสนใจคิดว่าน่าจะมีอ่าพวกเศษนะคะอ่าตัวของโกชีตมาแน่ๆ กิจกรรมนะคะศึกผนึกกำลังเนาะนะคะ จะมี mission ผนึกกำลังด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมมี skin นะคะเฟโตชิเน่วิคาโบนาร่าเน้นๆ landmark หนอนทรายสุดแกร่งวิ landmark ใหม่เหรอ คือถ้ามันมี landmark ใหม่ต้องดูว่า landmark มันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็กิจกรรมนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนนะคะอ่ามี skin มาใหม่นะคะ สัตว์ประหลาดในตำนานอ่าเอฟเฟกต์ลดเวลาการสำรวจของบอลลูนอืม อันนี้ โอเค ห้ามขยับตัวเป็นอันขาด การสำรวจอุโมงค์ทางเข้าเหมืองนะคะ ของคุกกี้รสมอสซาเรลล่านะคะ นี่ สำรวจนะคะ แสดงว่าการสำรวจเข้าเหมืองผู้เล่นจะได้เพลิดเพลินกับการใช้ไอเทมเครื่องมือสำรวจเพื่อทำลายหินและสำรวจอุโมงค์นะคะ เมื่อเข้าร่วมการสำรวจอุโมงค์สามารถเช็ค map มินิเกมที่เต็มไปด้วยหิน โดยจะมีตั้งแต่ชั้นใต้ดิน หนึ่งถึงห้าสิบ เลยนะคะ map จะยิ่งกว้างขึ้น จะต้องใช้เครื่องมือสำรวจต่างๆทำลายหินที่ถูกวางไว้ใน minimap นะคะ อ่า สามารถรับคุกกี้รสมอสซาเรลล่าเป็นรางวัลในการสำรวจอุโมงค์ภายในระยะกิจกรรมการสำรวจอุโมงค์เท่านั้น หากกิจกรรมสิ้นสุดลงก็จะสามารถรับคุกกี้รสมอสซาเรลล่าได้ผ่านการสุ่มคุกกี้ ในกรณีที่ไม่สามารถรับคุกกี้รสมอสซาเรลล่าได้แล้วจะได้รับท็อปปิ้งพิเศษ ชีสสีทองสุดเรืองรองตามจำนวนที่กำหนดแทนหินวิญญาณของคุกกี้รสมอสซาเรลล่าที่อยู่รวมอยู่ในรางวัลกล่องทองคำนะคะ หินที่อยู่ในอุโมงค์จะมีความทนทานแต่หนึ่งถึงสามอืม มี Ether Bit ด้วยนะคะ ระเบิด Shulker Bit อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่มาในครั้งถัดไปนะคะ ที่เป็นอ่ะเหมือนกับเป็นเปิด map เนาะแล้วก็มีการทำลายนะคะ เหมืองอะไรต่างๆเนาะนี่ ตรงนี้นะคะสามารถเดี๋ยวรอดูในการที่กิจกรรมเข้ามาอีกทีหนึ่งได้เลยนะคะรับรองว่ามีอะไรให้เราได้เล่นกันอย่างแน่นอนนะทุกคน มาต่อมาค่ะคุกกี้รสมอสซาเรลล่านะคะ เป็นเจ้าของห้องควบคุมที่แสนภาคภูมิใจเนาะเทคนิคเทคโนโลยีล้ำสมัยนะคะอ่าเป็นสายเวทมนต์นะคะ เข้ามาแล้วเนาะทุกคนสายเวทมนต์เนาะนะคะคำอธิบาย skill นะคะเขย่าระฆังเพื่อมอบ buff ให้แก่เพื่อนร่วมทีม และเรียกนกมอสซาเรลล่าออกมา โดยนกมอสซาเรลล่านะคะ จะปรากฏตัวออกมาในตำแหน่งของฝ่ายศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดค่ะ เพื่อสร้างความเสียหายและบินออกไปไกลพร้อมศัตรู อ๋อ ก็คือศัตรูก็จะออกไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพวกอ่าคลิปกันอีกครั้งนึงเนาะ คลิปที่เป็น teaser นะคะ และสร้างแอ่งมอสซาเรลล่าขึ้นมานะคะ ที่เป็นสีทองทองนะทุกคนนะคะ ฝ่ายศัตรูสัมผัสกับแอ่งอันนี้นะคะ จะถูกลดความเร็วโจมตีเคลื่อนที่และความเร็วโจมตีลดลงด้วยนั่นเองทุกคน ต่อมานะคะรถโอโลเออโอไม่ใช่โอโรสโอลิฟนะคะ นักโบราณคดีผู้วิจัยอาณาจักรโบราณ เพื่อตามหาร่องรอยของประวัติศาสตร์ได้มาเยือนอาณาจักรแล้ว คุกกี้รสโอลิฟนะคะ เป็นสาย support เนาะทุกคนจะมากับ skill ค้างคาวอลหม่านนะคะ ฝูงค้างคาวดาวจะบินเข้ามาหลังจากที่พบว่าคุกกี้รสโอลิฟนะคะ ผู้ลืมเครื่องมือสำรวจไว้กำลังกลับไปยังโบราณสถาน ฝูงค้างคาวที่ไม่ทันเห็นคุกกี้รสโอลิฟล้มลงขณะวิ่งหนีจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูแนวหน้า ซึ่งฝูงค้างคาวจะมีท่าที่แตกต่างกันไปตามสีของค้างคาว และจะมอบ debuff ให้แก่เหล่าศัตรูนะคะ รวมถึงทำให้ stun ตามอัตราที่กำหนดด้วย มีอ่าคำอธิบายเท่านี้นะคะ ก็จะมีสาย support นะคะ แล้วก็สายเวทมนต์ที่เข้ามานะคะลานแห่งโชคชะตาเนาะก็ที่พักชีสแพลตฟอร์มรสเจ้มจนนะคะ ก็จะมีเพิ่มเนาะในส่วนของรสมอสซาเรลล่านะคะ แล้วก็โอลิฟ อืมสองตัวนะคะที่เข้ามา นี่มีเพิ่มพลังโจมตีนะคะศึกกำผนึกกำลังเนาะ buff นะคะ พลังชีวิต skin ใหม่และความสัมพันธ์ใหม่นะคะ skin ใหม่ก็จะมีของโกชีสลูกเกดสตาร์ดัสและคุกกี้นางฟ้าของเรานะคะทุกคนสี่ skin ด้วยกันนะคะ รอบนี้ต้องเก็บให้ครบเลยนะนะคะ ปรับความเหมาะสมสำหรับการสำรวจบอลลูนนะคะ อืม อุ้ยสำรวจเสร็จสิ้นโดยนับต่อจากที่สำรวจสิ้นสุดอัปเกรดนะคะ มีร้านแม่เลนเนาะก็คือลูกอมมิ้นเข้ามา มีฟิลเจลลี่ฟิชนะคะที่เข้ามาในรอบนี้ อัปเดตครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ใหญ่นะทุกคน แต่ว่ากิจกรรมมินิเกมเข้ามานะคะ น่าจะสร้างทำให้เราเนี่ยสนุกกันได้อย่างแน่นอนเนาะ มีทั้งสอง ตีตีว่ามีทั้งหมดสองอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือกิจกรรมที่ตีบอสเนาะ กับกิจกรรมที่เหมือนเป็นการขุดเหมืองจากที่เราอ่านกันดูเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน part ของอ่าเป็น teaser กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง โอเคค่ะสำหรับตัวของมอสซาเรลล่าก่อนนะคะ ตัวของมอสซาเรลล่าเนี่ยนะคะ ถ้าเราเห็นจาก skill นะคะ ในส่วนของ teaser เนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีบ่อคล้ายๆกับน้องลาเต้เนาะซึ่งตัวบ่อนี้นะคะอ่า เซฟกำลังคิดว่าก็คืออาจจะทำ damage ค่อนข้างแรงยิ่งถ้าอยู่ตรงกลางเนาะที่ถ้าเราดูนะคะ คือมันเหมือนจะดูดไปคล้ายๆของลาเต้นะอ่าถ้าเรามาดูจาก teaser นะคะ นี่การใช้ skill ของเขา ทำให้เด้งไปด้วยนะคะ ซึ่งที่มันติดติดเหมือนโมโหเมื่อกี้มันเป็นการยั่วยุของตัวของมัมมี่เมื่อกี้เนาะ เห็นไหมคะ skill ของเขาเหมือนจะผลักไปนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นธาตุดินเหมือนกัน ซึ่งถ้าเป็นธาตุดินเนี่ยมันจะค่อนข้าง combo กับตัวอื่นมากๆนะคะ แล้วก็มีการลดความเร็วโจมตีลดลงด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็การเคลื่อนที่นะคะ ลดลงด้วยเช่นกันค่ะ คิดว่าน่าจะได้ใช้นะคะ บางสถานการณ์เลยสำหรับตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะคะสำหรับตัวของมอสซาเรลล่าอาจจะได้ใช้ใน arena หรือเปล่าเนาะทุกคนหรือเวลาตีตีอ่าพวกของอ่าบอสกิลหรือบอสต่างๆ ที่เป็นบอสด่านอย่างนี้นะคะ อาจจะทำให้แอนิเมชันลดลงคล้ายของซอเบไหมนะคะ อันนี้เราต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าเล่นจริงแล้วเป็นยังไง ส่วนของโอลิฟนะคะ โอเคค่ะสำหรับคุกกี้รสโอลิฟนะคะ ก็จะเป็นตัวหนึ่งเลยนะคะที่เป็นสาย support นะคะ ทุกคนซึ่ง แอบน่าสนใจเนาะเพราะว่าตัวของเขานะคะจะมีการปล่อยนะเหมือนค้างคาวออกมานะคะ ซึ่ง อาจจะช่วยทำ damage นะคะ แต่ตอนที่อ่านในคำอธิบาย skill เนี่ยดูไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่จะต้องมารอดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนั่นเอง นี่คุกกี้รสโอลิฟนะคะ นี่อ่ะ skill ของเขา มันจะเป็นการถอยหลังของโอลิฟเนาะแล้วก็แบบเหมือนปล่อยค้างคาวออกมานะคะ อ่าโอเคไปด้วยกัน นี่นะคะ เอาพัวฟาดนะคะ เออจะเป็นประมาณนี้นะของโอลิฟนะคะ อาจจะไม่ได้เด่นหรือเปล่าเนาะจาก skill นะตอนนี้ที่เราแค่เห็นกันคร่าวๆนะคะ ทุกคนอาจจะต้องรอดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างดีแค่ไหนนะคะ ทุกคน อ่าประมาณนี้เลย โอเคนะคะ ก็คร่าวๆของทั้งสองตัวนะคะ จะเป็นประมาณนี้ตัวที่น่าสนใจก็คือมอสซาเรลล่าเนาะตัวนี้ก็ต้องรอดูนะคะว่าเมื่อเล่นจริงแล้วจะดีแค่ไหนนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย